ขอบคุณมาก ๆ นะครับผม Donate Challenge จากคุณโกมินนะฮะ BP ห้าสิบ สามสิบ คูณ damage เอา แม็ก สามสิบ คูณ damage ขออภัยครับ ผมอยากรู้ว่ามันสู้กับ ยู เอ เอส ไนน์ ในระยะใกล้กลางได้จริงหรือผมคิดไปเอง เล่นโหมดวาง bomb frontline นะครับ ต้องบอกว่าวาง bomb ก็ยิงน้อยอยู่แล้ว frontline ก็ยิงน้อยเข้าไปอีกนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนจาก frontline เป็น hardpoint ละกันเนาะจะได้เห็นประสิทธิภาพปืนแบบเดือดๆเลยนะครับ แล้วก็แม็กคูณสามสิบ damage เนี่ยเอาจริงปะผมมีคำตอบอยู่ในหัวไปที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะเล่นก็มีคำตอบอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าก่อนจะมีคำถามเนี่ยผมมีคำตอบกับแม็กเนี้ยมาตั้งแต่ปืนเข้าแล้วด้วย <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าอ่า BP ห้าสิบ Max สามสิบคูณ damage ของคุณโกมินเนี่ยจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันเลยฮะ ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ มาครับผม Firing Red นะครับ Hard Point ขออนุญาตเปลี่ยนจาก Frontline เป็น Hard Point แล้วกันเพื่อความเดือดและความมันของปืน มาครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าโคตรจุ๋งนะครับ แม็กสามสิบเนี่ย จุ๋งจริงๆนะ คือแค่เรื่องกระสุนนี่ก็แพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะปืนนี้ลั่นไวครับ กระสุนหมดไว แถมเปลี่ยนกระสุนช้าด้วย อ่า แต่ขอเล่นดูก่อนนะครับ ยังไม่รู้ อ่า ดู โอ้โห ก็จะเปลี่ยน อันนี้ผมใส่ perk เปลี่ยนกระสุนไวนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย ที่เห็นเปลี่ยนอย่างเงี้ย ผมใส่ perk เปลี่ยนกระสุนไวนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมีสองตัว โอ้โอ้อู้โอเค ขอบคุณครับเพื่อน มีแต่คนเล่น ยู เอ เอส เก้า กับโอเดนน่ะ หมั่นไส้ชะมัดเลย โอเค เลือดผมไม่มีครับ ขออนุญาตแอบนะ โบะ อุ้ย เกือบ เกือบไหมล่ะ เกือบไหมล่ะ มา เออ อ้าว ไม่เห็น ตาถั่ว ปะโถเอ้ย มาจ้ะ มาจ้ะ ฮัลโหล มีคงอยู่มา เอ้า เพื่อน โอเค เขาอยู่ไหนกันวะ เออ นี่ไง ผมเห็นแล้วไง มาดิ แม่งเอ้ย แม่งให้ผมแค่นี้เลยอะ ไปไหนเอ้ย โอเค ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ มานี่ดิ หูระยะไกลกี่เม็ดอะ ห้าหกเม็ดป้าเมื่อกี้ <laughs> อู้ มันเป็นไปได้เหรอฮะ ใส่แม็กคูณ damage ใส่ลำกล้องคูณ damage แล้วนะ อันเนี้ย นี่คูณสุดๆแล้วนะ โอเค มาดิครับ แล้วผมรอ แล้วผมเล็ง แล้วผมซัดเข้าไปหนึ่ง โอเค เอ้ย เอาหลังเข้าเดี๋ยว อือหือ โดนโอเดนสองเม็ด ยู เอส เอส ยู เอส เอส เก้า สามเม็ด ผมนี่หัวจะปวดเลยว่ะ หัวปวดเลย หัวจะปวดเลย มาเดมีใครออกมาหรือเปล่า อ่าฮะ แถมกระสุนหมดไว เปลี่ยนกระสุนช้าอีก โอ้โห ปวดสมองไปถึงแกน แกนโลกเลยอะ เอาจริง <laughs> โอเคครับ โอ้ มาดิฮึบ มาดิฮึบ ข้างบนครับมีตัว ผมเจอ โบะ เรียบร้อย สวยเพื่อน สวยมากครับ ข้างหน้า มาดิฮึ โอ้โห กี่นัดอะ เห็นปะ <laughs> กี่นัดเอ่ย แต่เมื่อกี้ถือว่าไกลอยู่นะ อุ๊ย ไม่ตาย แม่งเอ้ย กระสุนหมด ขอบคุณเด้อ เพราะว่ามีตัวอันติอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า โอเค เขามาตรงขวาแล้ว มาฮะ โบะเข้าไปดิ สี่ห้าเม็ดก็ใส่ไป ข้างบนนะฮะ มีตัวอยู่ แต่ว่าเขาจะโผล่มาตอนไหนท่านอะไรล่ะ เล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้น มาอีกไหม เอ๊ะ เม็ดเดียวปะ สวย เมื่อกี้โอเดนให้ผมเม็ดเดียวเลย จะอยู่ยังไงล่ะครับ เอ้ย เอ้ย ก็มาดิ ก็มาดิ ที่เห็นสู้ได้เพราะว่าจังหวะนะครับ ไม่ใช่เพราะปืน แล้วปืนเนี่ย มันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าแบบบวกกันหนึ่งหนึ่งอะนะ สู้ยากมาก สวยเพื่อนมา แล้วผมเข้า แล้วผมวิ่ง โบะ สวย Predator missile missile มิดดิน มิดปูน มาแล้วจ้ะ มีตัวอยู่ข้างในโบกรี ฮัลโหล ฮึบ อืม เรียบร้อยครับ สี่เม็ด ห้าเม็ด ว่าไป โอเค ผมบอกเลยนะ มันแพ้ตั้งแต่ magazine แล้วครับ คือพูดตรงๆนะ ผมพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มันไม่ดีครับ เพราะว่าขนาดแม็กใส่แม็กห้าสิบนัด เท่าไหร่นะ ห้าสิบ หรือ หกสิบ นัด ผมขออภัยด้วย ผมจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน ห้าสิบ นัดนะ เออ ใส่แม็กห้าสิบ นัดเนี่ย ก็ยิง สี่ถึงห้า นัดตาย ใส่แม็กนี้ก็ยิง สี่ห้า นัดตายครับ ซึ่งเราเลือกไปใส่แม็กอันนั้นดีกว่านะครับ กระสุนมันเยอะกว่าเยอะเลยนะ อันนี้นี่คือหดหู่มากครับชีวิตเนี่ย เล่น เล่น อ่า แม็กเนี้ยหดหู่จัดเลย มัดเข้ามาดิ มีตัวครับ เนี่ย เห็นป่ะ ยิงแค่ตัวเดียวนี่กระสุนก็จะหมดแล้วนะครับ โอ้ย โอเค ผมไม่รอดครับ โดนแฟด นั่นแหละครับ แนะนำนะ ใครที่จะเล่นตามนะครับ ไปใส่แม็กห้าสิบนัดดีกว่า เล่นแม็กนี้แล้วหดหู่มากเลย หรือเอาจริงๆนะ ไม่ต้องเล่นหรอกครับ BP ห้าสิบอะ ไปเล่น ยู เอส เก้า ไป <laughs> ไปเล่น ยู เอส เก้า ไปเล่นโอเดนดีกว่านะครับ หดหู่จริง อืม ดูแม่งเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ จะแพ้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย ลากไม่ถึง โทษที ชวับ ชวับ ข้างใน เออ โอ้โห ไอตัวนั้นแม่งให้ผมเม็ดเดียวเลยว่ะไทหกสามป่ะไทห้าสามสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อปืนมันไม่ได้อะ ไทหกสามไทห้าสามนี่แหละ แรงจริงนะเม็ดเดียวเลยนะแต่ส่วนมากก็สองอ่ะโอ๊ย อีควอไลเซอร์ มันมีหนึ่งนายนะทหารเดี๋ยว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  โอเคได้มาหนึ่งโอ้นี่เห็นป่ะ กระสุนหมดเอ้ยชีวิต คือกระสุนหมดนี่เป็นปัญหาบ่อยมากข้างหน้ามีตัวโบะอีกตัวหนึ่งโบะ ลากเต็มที่สองตัวกระสุนก็หมดแล้วครับอือหือ โอ้โห ดีจริงๆเลย <laughs> เล่นยากมากครับอย่าเล่นตามนะ อย่าเล่นตามเด็ดขาดนะเล่นยากมาก สามสิบนัดนะ โอ้โหชีวิตจะลืมว่ะ
One hour later.
มาครับผม Flying Red เหมือนเดิมฮะแต่อันนี้เป็น Search and Destroy หรือว่าวางบอมนั่นเองครับไปลุยกันเลยอันนี้น่าจะเล่นง่ายหน่อยนะ น่าจะสบายกว่า Hard Point นะเพราะรู้สึกว่ามันก็ต้องแคมป์ๆไป นะครับเล่นแบบน่าเบื่อน่าเบื่อสำหรับผมนะ ผมเล่นวางบอมแล้วผมง่วงอ่ะมันมัน มันแคมป์อย่างเดียวเลยเดี๋ยวนะ เอ้ยว่าแต่คนอื่นกูแคมป์อยู่ฐานไม่ออกไปไหนนี่แหละครับปากดี F DROF ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ นี่ฮะว่าคนอื่นติ๋มนะฮะเป็นไงผมยังไม่ออกจากฐานตัวเองเลย นี่ไงจนเขาบุกมาฐานตัวเองอะ โอ้โหเนี่ยครับความปากดี <laughs> ติ๋ม F DROF ติ๋มเฉยโอเคไม่เป็นไรครับมาตรงนี้ อ่ามีคนโอ๊ยโอ้โหมีคนเล่นอากัส อาครุส อยู่ไหนเอ่ยอันนี้ของใครอะของเพื่อนเหรอ อุ้ยเราไม่ออกจากฐานเลยน่าอายชะมัด แต่ว่าไม่เป็นไรครับศัตรูเขาเก่งเราแอบแอบไว้ก่อนเราติ่มไว้ก่อนเราเรากากไง โอเคงั้นผมวิ่งไปบีเพื่อนเราวิ่งไปบีแล้ว ขออนุญาตวางนะฮะ วางเลยฮะแวบ ตีดิดติดตีดิดติด อ่า สวย เหลือสองต่อสามครับ มาดูซิว่าเราจะทำได้หรือไม่ แต่โอ้โอ้ติดติดติดเรียบร้อยเพื่อนเราเหลือหนึ่งคนสุดท้ายครับ แล้วผมเจอไงอืมเรียบร้อยระยะนี้ เหมือนจะดีนะ BP ห้าสิบ Max เนี้ยโอ้โห มาหรือเปล่า มีคนวิ่งมาหรือเปล่าเอ้ย เฮ้ยจึ๊บเอ้ย อันนี้ผมโง่เองอะผมยิงไม่โดนอะอย่าโทษปืนเลย แพ้ไปครับหนึ่งต่อสองครับจังหวะนี้ขอโทษสังคม แล้วผมไม่ยอมแล้วผมมาผมไม่ออกจากฐานศัตรูเหลือสอง แล้วผมไม่ออกจากฐานมีคนวิ่งมานี่ไงล่ะ นี่คือทั้งเกมนี่ผมไม่ไปไหนเลยนะอยู่สุดๆก็แค่บ้านไม้เนี่ยไม่ออกจากฐานเลยอะติ๋มโคตร ด่าตัวเองเลยอันเนี้ย <laughs> โอ้โห แต่เพื่อนเราโหดนะไม่เป็นไร เราให้เพื่อนแบกไป อีกคนอยู่ไหนเอ่ย คนสุดท้าย คนสุดท้ายหรือว่าท้าย โอเค ผมเจอแล้ว อยู่ขวามือนั่นเอง ส่วน เอ้า เอ้า ซิ่งเหรอ เราซิ่งมาซิ่งกลับครับ อืม ซิ่งมาซิ่งกลับนะ อันนี้ เกือบนะ เกือบกระสุนหมดนะ เมื่อกี้เกือบพลาดนะครับ โอเค ศัตรูเขาชอบวิ่งไวครับ ดักรอเลย นี่ละไวนักใช่ไหมล่ะ อ๋อ ระยะนี้ถือว่าดีนะ แต่ว่าสู้ สู้โอเดนกับ ยู เอส เก้า ไม่ได้อยู่ดีครับ ผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าแบบจังๆอะนะ สู้ไม่ได้หรอกครับ โอเดนปักๆ เรียบร้อย โอเค เอ้ย ข้างหน้ามีตัว ได้มาหนึ่งครับ เหลือคนสุดท้ายครับ มา มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าแค่นั้นเองอะ โอเค ผมเจอ ผมรู้แล้วเขาอยู่แถวนี้ น่าจะอยู่บ้านแดงเหรอ ไม่มั่นใจอะ เพราะว่าเขาเล่นอากัส แบบว่าปืนลูกซองระยะไกลอยู่นะ กลางๆแล้วกัน ไม่ถึงกับไกลนะอากัสเนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนี่เด็ เขาวิ่งไปหรือเปล่าอะ โอเค ไม่มีนะครับ
Bogey, bogey, bogey.
เฮ้ย โบกี้เพื่อน โอเค สวย ขอบคุณครับเพื่อน สามต่อสองแล้ว นี่ไง น่าเบื่อปะ โอ้ วางบอมอะ อ่าฮะ มีคนมาหรือเปล่า ไม่มีครับ ตอนนี้ เอ้า อืม มาดิ เหลือสองสองครับ อุ้ย เหลือหนึ่ง ศัตรูเหลือหนึ่ง แล้วผมมา ผมวิ่ง แล้วผมรู้ ผมมา เดี๋ยวนะ เอ้ย นี่ไง โอ้โห มือไวใจเร็วจริงๆนะ เรียบร้อยครับ นำเป็นสี่สองไปแล้วครับตอนนี้ วางบอมก็จะน่าเบื่ออย่างนี้หน่อยแหละครับ ไม่ค่อยได้บวก ไม่ค่อยได้ยิงนะ ผมถึงบอกว่า hardpoint เนี่ยมันสุดแล้ว โอเค เหลือคนสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห perfect score ว่ะ โอ้โห ไม่มีอาถรรพ์เลขสี่ครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับ อ่า เจ้าตัว บี พี ห้าสิบ ที่เป็นแม็ก สามสิบ นัดเนาะ ก็อย่าเล่นตามเลย เชื่อผมดิ แม็กนี้มันห่วยแตกมาก ไปเล่นแม็กห้าสิบเลยครับ คือเนี่ยผมแต่งแบบนี้จริงๆนะ ตอนเล่นอะคือ perk เนี่ยผมเอาเป็นกระเปลี่ยนกระสุนไวนะ คือกระสุนหมดไว แถมไม่ได้แรงขนาดนั้นด้วย แล้วก็เปลี่ยนกระสุนก็ช้าอีกนะครับ อย่าเล่นเลยนะครับ อย่าเล่นตามไปเล่นเป็นปกติ หรือไปเล่น ยู เอส เก้า หรือ โอเดน ดีกว่านะครับ ประมาณนี้ละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ